จะมาเฮ็ดตัด ท่อ PVC เฮ็ดบั้งจิโป่มนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ พอดีผมว่าจะเฮ็ดอัน บั้งอันจิโป่มนะครับ ผมว่าสิตัดท่อเฮ็ดบั้งจิโป่มนะครับ เดี๋ยวใส่จิโป่มนะครับ เริ่มเลย เอาได้การนะครับ บาดที่นี่ ตัดแบบนี้ได้แล้ว แล้วเฮาสิไปเฮ็ดกันนะครับ เฮ็ดบั้งจิโป่มนะครับ จัดไปครับ มาเบิ่งครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไม่ยาก ทำไม่ยากนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เฮ็ดบ่ยากครับผม หลายอยู่นะครับ นี่ตัดไว้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เอา ต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดได้แล้วนะครับ บาดที่นี้เราก็มา เอามาครับพี่น้อง มาเตรียมเฮ็ดบั้งจิโป่มกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีท่อ PVC นะครับ นี่ครับ ขนาดรูส่ำนี้แหละครับนี่ ท่อ PVC นะครับ แล้วก็มีกิ๊บตอกสายไฟนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีกรรไกรไว้ตัดนะครับ มีเทปดำนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวฝากระป๋องกาแฟหรือฝาบงฝาเบียร์นะครับ ได้หมดนะครับ หลังจากนั้นมาแล้วๆ นะครับ เราจะเอากิ๊บแบบนี้นะครับ เอามาหาเหล็กมาฮองแบบนี้นะครับนะ แล้วก็พับกลับมานะครับ พับกลับมาแล้วเพื่อให้ตัวนี้เขาเป็น เฮ็ดแบบนี้นะครับ นี่ ให้เป็นฮูนะครับ นี่ จะได้เป็นฮูจั่งซี้เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ พอเราจะเอาตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เราจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปในนี้นะครับ เพื่อให้มันอยู่จั่งซี้นะครับ เอา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากได้เฮ็ดแบบนี้ได้แล้วนะครับ ผมก็จะมาใส่ จะเอามาใส่ท่อ PVC ครับ เราใส่เข้าไปนะครับ นี่ ใส่เข้าไปจั่งซี้เลยนะครับ เห็นบ่ครับเนี่ย นี่ อันพอดีฝาอยู่ซี้ เรากดลงไปจักหน่อยนะครับ กดลงไปให้มันจั่งซี้นะครับ ให้มันอยู่ ให้มันได้จั่งซี้นะครับ นี่ เพื่อจะให้จิโป่มมันเข้าไปในนี่แล้วมันก็สิออกมาบ่ได้นะครับ หลังจากได้ เรากดลงไปแบบนี้ได้แบบนี้แล้วนะ นี่ เห็นบ่ครับ ต่อไปเราก็ใส่เทปพันสายไฟนะครับ นี่ พันรอบเลยนะครับ ติดตัวนี้ไว้ซื่อๆ นะครับ นี่ เราก็พันรอบจั่งซี้นะครับ พันรอบไปเลยนะครับ พันให้อยู่ซื่อนี่ครับ นี่ครับ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมีฝามาปิดตรงนี้นะครับ เนี่ย ปิดท้ายนะครับ ท้ายดันเข้าไปนะครับ เพื่อเฮาสิเปิดเอาจิโป่ม ยามมันเข้าไปมันถืกแล้ว เฮาจะเปิดเอาทางนี้นะครับ เฮาจะเปิดเอาทางนี้นะครับ ตัวฝาตัวนี้ปิดเข้าไปนะ นี่ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับนี่ หนึ่งตัวนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ยามมันเข้าไปนี่มันก็ดี ตัวนี้ก็สิดันไว้ ยามถอยขึ้นมาถอยบ่ได้นะครับ มันก็สิมาคานี่ เฮาก็เปิดฝาเอานะ เทเอานะครับ เอา เฮ็ดเสร็จ เดี๋ยวจะไปเทสให้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งครับนี่ มื้อนี้ผมมาใส่บั้งจิโป่มนะครับ พอดีได้ยินเสียงมันฮ้องนะครับ ผมเฮ็ดแล้วมื้อนี้นะครับ ผมก็เลยมาเทสเลยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่าจะถืกบ่ ใส่ไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่หัวค่ำนะครับ นะครับ ก็เลยสิมายามนะครับ ยามเบิ่งนะครับ ว่าสิถืกบ่นะครับ นี่ครับ ปุ๋ยจิโป่มนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ บั้งนะครับ เอ้า ถืกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มันอยู่ในบั้ง <laughs> เฮาถืกอยู่ครับ ถืกอยู่